เอาบรรยากาศทุ่งนาที่โยเป็นนาโยนที่ ที่ อ่าเราเอาไอ้ข้าวที่เราปลูกในแผงอะค่ะมาโยนเห็นไหมคะที่มันเราไม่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 มีประสบการณ์เนาะเราไปใส่ไอ้ ไอ้ลูกไอ้หมายถึงว่าบล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งเราไปใส่หลายเม็ดเกินมันก็เลยเนี่ยค่ะมันก็เลยแบบกอมันก็จะเป็นแบบ ทีๆหน่อยอะที่จริงเขาให้ใส่แค่เม็ดสองเม็ดเนาะเราก็เนาะภาษาเราไม่ไม่มีประสบการณ์เนาะโรยกำได้เท่าไหร่ก็โรยแล้วก็ปิดไปมันก็เลยเป็น แบบเยอะนะฮะมันก็เลยมันมันก็เลย ดูกอกอหนึ่งมันก็ มันทีหน่อยนะจ๊ะมันไม่เป็นต้นใหญ่มันจะเป็นเหมือน มันทีๆเห็นไหมบรรยากาศ ไออัปเดตไอตัวที่เรา เอามาโยนไว้นะจ๊ะแปลงนี้นะโยนไว้ทั้ง ทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยแน่นอยู่ค่ะแน่นอยู่ ตัวที่มันแหว่งแหว่งอะที่เราเนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เราโยนเห็นไหมที่มันเป็นกอทีๆอะ เออเราไม่ได้แยก เราจะแยกมันก็ลอยเนาะมัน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 ไม่หนักดินเนาะ มันก็เป็นกอกอเหมือนดำแต่มันเป็นที่ที่ที่เราโยนไว้นะจ๊ะ เนี่ย แปลงนี้ผ่านอยู่ค่ะที่เราโยนไว้อะผ่านอยู่ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะที่จริงเราไม่ได้ดำนะคะ ที่ว่ามันเป็นกอกอเหมือนดำเนี่ย มันเป็นเราเอา เอาตัวโยนมาโยนไว้ มันตัวตัวตัวบล็อกที่เราปลูกในแผงมาโยนไว้ ผ่านอยู่ค่ะตรงนี้นานา นาทำหลายแปลงอยู่ค่ะ แต่ว่าแปลงละนิดแปลงละหน่อยมันก็เลย ดูเหมือนนาเยอะที่จริงนาเราไม่เยอะ <laughs> เรามีทุกทิศ <laughs> เดี๋ยวจะไปพาไปอัปเดต <laughs> พาไปดูนาแรง เดี๋ยววันนี้ขอดูนาสวยๆก่อน <laughs> โชว์นาที่มันพอผ่านก่อน คิดว่าผ่านอยู่ค่ะ น้ำก็มี น่าจะใส่ปุ๋ยรอบสองได้อยู่ รอใส่ปุ๋ยรอบสองค่ะ เริ่มเริ่มเหลืองแล้วมีเหลืองตรงกลางเบิ่งเลยเนี่ย เอาค่ะเพื่อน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 ๆเป็นยังไงมั่ง ชาวนาเนาะจักจะไปโชว์อะไร โชว์เข่าแล้วเนาะ <laughs> เพื่อนเพื่อนๆมีอะไรโชว์เหมือนยายจ๋าไหม่ยายจ๋ามีเข่ายายจ๋าก็โชว์เข่า <laughs> เอาค่ะ สวัสดีนะคะ